ครับ
โดยระบบ ถ้ามันสามารถเอาประชาชนหกสิบสามล้านคนที่มีสิทธิ์สี่สิบล้านคนมีที่ให้เขานั่งประชุมก็ได้ก็จะ ดีแล้วถามกันทั้งสี่สิบกว่าล้านเลยว่าเอายังไงในประเด็นนี้มันคงวุ่นวายหาที่ประชุมให้เขาไม่ได้จึงต้องมีตัวแทนเลือกขึ้นมาแต่แต่ละเขต นะท่านสสสก็เป็นกลุ่มตัวแทนอำนาจอธิปไตยแล้ว
ครับ
ที่พระองค์ท่านนะครับสองสี่เจ็ดห้าท่านบอกให้กับคนกลุ่มนี้นะให้กับประชาชนในประชาชนเลือกคนกลุ่มนี้และอำนาจอยู่ตรงนี้ฉะนั้นองค์กรอิสระไหนจะเหนือคนอำนาจประชาชนไม่ได้ เมื่อไม่ได้ปั๊บจะได้องค์กรอิสระใดก็ตามที่จะไปตรวจสอบประชาชนตรวจสอบใครก็ตามในประเทศนี้ต้องผ่านจากคนกลุ่มนี้ก่อน ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไอ้นี่เขาเรียกว่าศาลคู่ ประเทศนี้มันมีคือศาลสถิตยุติธรรม
ค่ะ
ไอ้ศาลเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่เป็นสากลคือ ก่อนจะถึงศาลจะต้องมีกลไกตรวจสอบคือตำรวจ สอบสวนหนึ่งรอบสั่งมีมูลหรือไม่ ส่งไปอัยการอีกรอบมีมูลหรือไม่ เห็นไหมให้สิทธิเสรีภาพให้อำนาจ
ครับ
ของประชาชนเยอะมากในการที่จะคุณจะไปฟ้องคนในกรในขอเนี่ย จะต้องระมัดระวังมากๆเลยกลไกของต้องตรวจสอบตำรวจตรวจสอบว่ามีมูลไม่มีมูลจบแล้วส่งต่ออีก อัยการถึงจะถึงศาลนะ และพอถึงศาลเนี่ยจะต้องตรวจสอบถึงอีกสามขั้นตอนศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา
ค่ะ
ศาลพวกนี้เห็นไหมครับศาลปกครองก็ดีศาล <coughs> รัฐธรรมนูญก็ดีศาลเหล่านี้ไม่ใช่ศาลยุติธรรม เหมือนสากลทั่วไปเขาที่อื่นเขาอยู่แค่แผนกเดียว แต่ไปอยู่ในแผนกของศาลยุติธรรม
ครับ
อย่าเพิ่งสับสน เห็นไหมครับศาลปกครองไปดูแลเรื่องอะไรเมื่อประชาชนถูกกระทบจาก ผู้บริหารหรือข้าราชการเนี่ยดันออกความเห็นหรือมีคำสั่งใด และไปกระทบประชาชนเช่นฉันจะปลูกบ้าน ขอแบบไปไม่อนุมัติแบบฉันเนี่ยไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็จะดูให้ว่าไอ้คนเนี้ยที่เป็นข้าราชการสั่งถูกสั่งผิดสั่งผิดสั่งใหม่คุณไปสั่งใหม่ซะให้เขาปลูกบ้านได้ประมาณเนี้ยไปกระทบ
ครับ
นี่คือกลุ่มเล็กๆไม่ใช่ศาลที่คุมทั้งประเทศเหมือนกับศาลสถิตยุติธรรม
ครับ อืม
ไอ้นี่คือมันเดิมทีควรจะเป็นแผนกหนึ่งอะถูกแล้ว
ครับ
ของศาลยุติธรรม
ครับ
เมื่อเขาไม่ได้ความเป็นธรรมมันจะมีกลไกถึงสามชั้นในการตรวจสอบเขาเหมือนกันครับ ไอ้เนี่ย <coughs> ศาลประเภทนี้เอาง่ายๆรวมๆประเภทนี้ยิ่งศาลนูญเนี่ยตัดสินทำไมครับไม่มีอุทธรณ์ฎีกามันมีที่ไหน ถูกไหมครับแล้วคุณตัดสินเรื่องอะไร จริงๆก็ให้มีศาลรัฐธรรมนูญมาเพื่อตีความ
ครับ
นะรัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนกฎหมายเนี่ยตีความไอ้มาตรานี้ตกลงว่ากระทรวงไหนเขาใช้ไอ้กระทรวงวิทย์ก็ดีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกำลังเห็นต่างกันหรือก็หรือกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยกับ <coughs> กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกับ กรมอุทยาน ไอ้นี่เพิกถอนไปแล้ว สภาพป่าไปแล้วนะกรมที่ดินกำลังออกไปเพื่อจะออก <coughs> อะไรเงี้ยให้กับประชาชนเหมือนกับมติครม.เมื่อปีหนึ่งเจ็ดที่เขาจะสร้างเขื่อนนครินทร์ก็ให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยน้ำจะท่วมก็เลยมีมติครม.เขาขึ้นอยู่ข้างบน
ครับ
ทุกวันนี้สามสิบแปดปียังไม่ได้เลย เหตุที่ไม่ได้เพราะอะไรไหมครับทหารเขาก็เพิกถอนให้กรมธนารักษ์แล้วกรมธนารักษ์เขาก็กำลังทำกลไกเพื่อที่จะเพิกถอนเขาทำสองศูนย์แต่ดันทำช้าไปออกกับปีสองเก้า
ครับ
แต่แน่นอน concept มันคือให้ที่ไอ้ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าไร่ให้กับประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขึ้นมาบนเป็นมติครม.ปีหนึ่งเจ็ด ปรากฏมหาดไทยโดยกรมที่ดินก็เข้าไปรังวัดรังวัดออกเป็นนสสามแล้วนะ หลายแปลงเลยวันดีคือดีกรมอุทยานมาบอกประกาศเขต ทำไมครับ เขตป่าสงวน เห็นไหมครับอย่างนี้ไง นี่ถึงบอกไงว่าพอเปิดถึงนี้ปั๊บมันก็เลยกลายเป็นคอนฟ
ครับ
lict พอ conflict อย่างเงี้ยบางครั้งพอเฮ้ยฉันเอามันมวลมาตรานี้มามามูลให้อำนาจฉันไอ้นี่ก็บอกไอ้นี่ให้อย่างเงี้ยศาลมูลตีความ
ครับ
แต่นี่ปรากฏนี่นี่จะ
อืม
มาทำไมครับ จะถอดถอนสสจะถอดถอนนายกจะถอดถอนจะยุบพรรคจะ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  ทุกคนก็งงและตกลงอำนาจของอยู่ที่ไหนและที่สำคัญไอ้คนจะถอดถอนนายกสภาอำนาจกองกลางนี่กองกลางคืออำนาจประชาชนคือรัฐสภา
ครับ
จะถอดนายกจะถอดฝ่ายบริหารจะถอดถอนจะถอดไอ้นี่ที่อภิปรายไม่ไว้วางใจจะถอดอย่างเงี้ยถูก นะแล้วไปให้สวถอดอะถูก กติกามันเขียนให้สวเนี่ยคือเหมือนพี่เลี้ยง
ครับ
ไปดูแลซะนะถ้าถูกร้องเรียนว่าพฤติกรรมของสสคนไหนไม่ดี ก็ถอดจากจากสสเสร็จนายกก็หลุดไปด้วยล่ะเอาง่ายๆ
ครับ
มันมีกลไกของมันปกติที่มาจากประชาชนอยู่แล้วโครงสร้างเนี่ยมันมาจากโปรเซสจากอำนาจประชาชนยึดโยงอำนาจประชาชน
ครับ
อยู่ๆศาลโผล่มาไม่ยึดโยงอำนาจประชาชนจะปลดคนเหล่านี้ได้ไง นี่คือวิธีคิดที่ท่าน เฉลิมบอกว่าไอ้ต้องแก้เพื่อมันจะได้เป็นสากล
ครับ
คุณจะต้องมาอยู่แผนกหนึ่งของศาลยุติธรรม
มัน มันจะคล้ายๆกับที่
เนี่ยคล้ายๆเงี้ย
ที่เรามีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่อาจารย์
ตอนนั้นเนี่ยก็หวังว่านี่คือส่วนหนึ่งของแผนกของศาลนะ
ครับ
เหมือนกันล่ะครับ แต่แผนกนี้ต้องการอะไรครับเมื่อก่อนนี้ฟ้องฟ้องนักการเมืองทีกว่าจะรู้ผลปรากฏเลือกตั้งใหม่แล้ว
ครับ
นะแล้วนี่เป็นเรื่องของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่นานไปบ้านเมืองเสียหายเพราะคุณยังมีตำแหน่งอยู่ฟ้องปั๊บตัดสินปุ๊บเนี่ยวักอยากจะเห็นอย่างนั้น
ครับ
นะตัดสินดำเนินคดีเร็วแล้วไม่ต้องอุทธรณ์ฎีกาเว้นแต่ข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงก็อุทธรณ์ได้อ่า
อืม ครับ
ก็เขียนเงื่อนไขเบามากกับการให้สิทธิ์เขาอุทธรณ์ฎีกา ท้ายที่สุด เริ่มมีการแสดงบทบาทของของความไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาไงก็คือเอ้าแต่คนนี้คุณหญิงอ้อไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่มีตำแหน่งทางการเมืองนันไปฟ้องเป็นจำเลยได้ไงวะเนี่ยคนก็งงไง
ครับ
โอ้โหก็เป็น
อืม
ว่าคุณ
ภรรยาไง
คุณจะต้องฟ้องไม่เพราะบัญชื่อแล้วเนี่ย นะศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง
ผู้พนักงานผู้ดำรงตำแหน่งจำเลยต้องเป็นผู้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเท่านั้น
ทางการเมือง
คุณหญิงอ้อไม่ได้เป็นเป็นนางนางนางเป็นนายให้คุณฟ้องได้ไงทุกคนงงนักกฎหมายก็งง เฮ้ยรับรับคดีได้ไงแถมตัดสินอีกนู่นหวังจะพุ่งเป้าไปที่ท่านอดีตนายกทักษิณคนมันคนมันไม่โง่ไงพอเห็นปั๊บก็ต่อต้านสิครับ
ครับ
มันก็เลยวุ่นวายมาถึงทุกวันนี้ไง
คือคืออาจารย์สรุปว่าถ้าสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลปกครองเนี่ยมาเป็นแผนกหนึ่งในศาลฎีกาแล้วการเป็นองค์กรอิสระ มันมันจะทำให้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยแปรเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
คุณ
อืม
คุณจะทำงานคุณต้องยึดโยงประชาชนไง
ครับ
คุณจะต้องถูกแต่งตั้งโดยสสสว ในรัฐสภาถ้ารัฐสภาเขาแต่งตั้งปปชแต่งตั้งคนเหล่านี้ขึ้นมาจะผู้ตรวจการอะไรก็ช่างเถอะคนเหล่านี้ใช้อำนาจของ ประชาชนโดยสภามอบหมายไง
ครับ
จะให้คุณทำอะไรไปเขียนซะอย่างนี้เขาไม่สนใจเลยไปเขียนอำนาจคุณทำอะไรมากๆก็ได้แต่คุณต้องถูกตรวจสอบ ด้วยประชาชนจะแต่งตั้งโยกย้ายคุณหรือจะปลดคุณ รัฐสภาได้เหมือนอาจารย์มอบไปเธอน่ะไปโอนที่ดินทำใบมอบฉันทะมอบอำนาจเสร็จเธอก็ต้องทำแค่นี้นะ ฉันมอบไปเธอทำมากกว่านี้ก็ทำได้นะ
อา
ครับ
คำถามที่ตามมาอาจารย์
แต่วันดีคืนดีอาจารย์ถอนเธอได้นะถ้าเธอทำไม่ดีไม่งามถูกไหมแต่ให้อำนาจเธอเยอะได้เลยแต่เยอะยังไงก็ต้องไม่เกินอาจารย์
ค่ะ อืม
เพราะอาจารย์คือผู้มอบอำนาจเขาเรียกว่าผู้รับสิทธิ์ กับผู้โอนสิทธิ์ ผู้รับจะดีกว่าผู้โอนยังไงฉันให้สิทธิ์เธอไปขนาดเนี้ยเธอบอกจะเหนือฉันได้ไงไอ้นี่เหนือสิครับฉันจะไปปลดสสต่อด้วยเนี่ยศาลเนี่ยฉันจะยุบพรรคเธอนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่มัน
คำถามที่ตามมามักจะถามมาเสมอเลยค่ะว่า
มันผิดกลไกสากลไง อืม
เอ๊ะ เป็น เป็น เป็นลักษณะที่ให้สภาเป็นคนเลือกอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นใบสั่งจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์ตอบตรงนี้ด้วย
ก็นี่คือการดูถูกประชาชนไง เพราะประชาชนเลือกกขคงประชาชนเลือกท่านสสสวเลือกท่านสสวเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาต้องเลือกนะครับแล้วถ้าเผื่อกลไกที่ประเทศนี้ตั้งไว้คือกกตเนี่ยไม่สามารถให้เหลืองให้แดงได้ก็แสดงว่าคนนี้บริสุทธิ์และอยู่ในสภา
ครับ
คุณก็ต้องรู้ว่าที่นี่คืออำนาจอธิปไตยเขาจะชี้ซ้ายชี้ขวามันคืออำนาจของประชาชนชี้ ต้องเข้าใจตระหนักเรื่องนี้ให้ได้ก่อนมันจึงจะไม่มีคำถามอย่างนี้ออกมาไอ้คำถามเขาเรียกว่าคำถามเฟอะฟะแบบนี้จะไม่ออกมาเลยเพราะอะไรไหมครับเพราะคุณต้องเข้าใจโครงสร้าง
ครับ
ถ้าคุณยอมรับอยู่ในประเทศนี้แบบนี้คุณต้องเข้าใจโครงสร้างนี้แต่คุณบอกไม่เอาฉันจะอยู่เผด็จการไปพม่าเลยไปไม่รู้ฉันอยากจะอยู่กับคุณเฮนคุณเซนไปเลยไป ถ้าคิดแบบอื่นแต่ถ้าคิดแบบนี้กลไกแบบนี้คุณต้องยอมรับอำนาจประชาชนตรงนี้ เมื่อเขามอบอำนาจให้คุณ มากแต่ยังไงคุณต้องทำเกินตัวเขาไม่ได้ก็สสสวเขาตั้งคุณไปเป็นศาล จะศาลอะไรก็ได้หรือจะเป็นผู้ตรวจอะไรก็ได้
ครับ
วันดีคืนมาปลดเขาวันดีคืนมาถอดถอนเขาวันดีคืนนี้มายุบพรรคเขาทำให้เขาจะต้องไม่ได้เป็นสสสวสมมติเงี้ยถามเถอะมัน common sense อ่ะมันถูกไหมอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นเขาจึงเห็นคุณทำเกินเลยอำนาจที่ประชาชนควรจะให้คุณไงโดยผู้แทนเขาไม่ได้มอบอ่ะ เขาก็จะจัดระเบียบสมัยเรียกว่าจัดระเบียบอำนาจอธิปไตยให้เข้ารูปเข้ารอยสมัยเพราะเฟอะฟะกันมาตั้งแต่ปฏิวัติไง
ครับ
ตั้งแต่สี่เก้า สี่เก้าคนคนหนึ่งตั้งขึ้นมาก็ฉันอยากเห็นอะไรฉันก็คนกลุ่มนั้นมารวมตัวเอางี้นะเอาขีดเลยเอางี้นะเขียนนะเอาดูอย่างสามศูนย์เก้าซิรัฐธรรมนูญเนี่ย ถูกไหมรัฐธรรมนูญฉบับ ทุกฉบับเขียนให้อำนาจให้สิทธิของประชาชนเยอะแยะไปหมดเลยนะจะเดินทางจะไปไหนนะเธอถูกฟ้องเมื่อไหร่ปั๊บเธอจะต้องถูกกลไกปกติของศาล ก็ถือตราบใดศาลยังไม่ตัดสินถึงที่สุดเธอยังเป็นทำไมครับ
ผู้บริสุทธิ์
ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ
ครับ
ให้สิทธิเสรีภาพประชาชนเต็มที่เลยนะ แต่ไอ้สามศูนย์เก้าดันให้สิทธิ์คนกลุ่มหนึ่งเว้ย
ค่ะ
ไอ้ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยไม่เจอไม่เป็นไรแต่พอมานัดมาเจอตอนนี้ว่าไปทำชั่วไว้ตอนนั้นทำผิดกฎหมายเพียบเลยนะตอนนี้ก็เอาผิดไม่ได้อีกนะ เห็นไหม ทั้งทั้งคดีอาญาเอาผิดได้นะครับ
ครับ
ถ้าอยู่ในอายุความ
ครับ
ไอ้นี่แม้อยู่ในอายุความยังไม่เกินอายุความแต่ถ้าไปเจอคนกลุ่มนี้ไปทำผิดในอดีตเองไม่ผิดปัจจุบันเองจะไปทำผิด
อืม
เองก็ไม่ผิดอีก อนาคตถ้าจะทำผิดอีก <laughs> เองก็ไม่ผิดอีกคนกลุ่มนี้เหนือรัฐธรรมนูญไหม ในรัฐธรรมนูญเขียนให้สิทธิเสรีภาพของเธอเท่าเทียมกัน
ครับ
เท่าเทียมคืออะไรเธอทำผิดเธอต้องถูกตัดสินผิด นะฮะเธอต้องอยู่ภายใต้กฎหมายกติกาเดียวกันคนกลุ่มนี้อดีตก็ทำให้ผิดปัจจุบันอนาคตก็ทำให้ผิด ศาลรัฐธรรมนูญ กกตปปช คนเหล่านี้ถูกคนกลุ่มนั้นแต่งตั้งมาตั้งแต่ในอดีตทั้งสิ้น คณะปฏิวัติคนกลุ่มนี้ทำอะไร ในอนาคตก็จะไม่ผิด
ครับ
นี่คือรัฐธรรมนูญประเทศไทยเหรอ ถูกไหมคนทั้งประเทศ ใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เท่าเทียมกันแต่สามศูนย์เก้าทำให้คนกลุ่มหนึ่งเหนือมนุษย์เป็นเทวดาอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะ
แล้วเรายังนั่งกันเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ ลองบอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ให้โทรศัพท์มาคุยกับเรานะคะ ให้บอกหมายเลขโทรศัพท์ให้เสร็จสิ้นจบตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะ ถึงเริ่มโทรกันมานะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง และ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง และ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ค่ะ
ครับในระหว่างที่เราสายถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการที่จะนำศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลปกครองเนี่ยนะครับมาเป็นแผนกหนึ่งในศาลฎีกาเนี่ยนะครับคือต้องต้องถามว่า แรงต่อต้านมันจะสูงเกินไปหรือไม่เพราะว่าในส่วนของทางฝ่ายที่คัดค้านเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นนะครับก็มองเรื่องของประเด็นเรื่องขององค์กรอิสระเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคือเขาพยายามที่จะปกป้องในส่วนของการทำงานของฝ่าย ขององค์กรอิสระเหล่านี้นั่นเองนะถ้าถ้าหากว่าจะมาดำเนินการแก้ไขเป็นรายมาตรานั้น
อืม
ในเสียงต่อต้านเนี่ยมันอาจจะสูงมากแล้วก็จะมีผลต่อเรื่องของความขัดแย้งที่ที่ตามมาในอนาคตได้
คือแนวคิดที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เป็นแนวคิดที่มันเป็นสากล นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย มันเดินหน้ามาพอสมควรแล้วตั้งแต่ปี สี่สิบ สิบ กว่าปีที่มีศาลปกครอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่มี แล้วก็มีองค์กรอิสระขึ้นมานะครับสังคมไทยมันต้องคอมโพรไมซ์หรือต้องประนีประนอม นะจ๊ะอาจารย์อยากอยากถ้าเห็นถ้าความเห็นนะครับเพื่อจะประนีประนอมถอยคนกันละก้าวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็แก้ไขอำนาจหน้าที่เขาให้มันตรงกับหลักการที่เราอยากได้ น่าจะดีกว่าหรือไม่ เช่นศาลปกครองคุณก็น่ามีหน้าที่ตัดสินคดีเฉพาะที่ประชาชนเขาไปไม่ได้รับความเป็นธรรมจากข้าราชการ เท่านั้น
ครับ
ไม่มีสิทธิ์มา มาทางนั้นตัดสิน ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเหลวไหลอย่างเขาที่ผ่านมาก็แล้วกัน คราวนี้ศาลปกครองตัดสินนะ
ครับ
ตัดสินการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ประเทศนี้ไม่มีใครคิดว่ามันเรื่องตลกกันเลยหรือไงก็ไม่รู้อ่ะ เมื่อตอนปีสี่เท่าไหร่สี่แปด
รู้สึกจะเป็นสี่แปด
สี่แปดอ่ะ
ครับ
เลือกตั้งแล้วก็ศาลปกครองตัดสินการเลือกตั้งเป็นโมฆะไปดูแล้วกันหน้าตาใครเป็นประธานศาลปกครองตอนนั้น แล้วก็มีคนคนหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งก็บอกไปนั่งสุมหัวกันเป็นอ้างยี่ซ่องโจรอยู่ที่บ้านคนบางบ้านด้วยอย่างเงี้ย ประชาชนนั่งยิ้มเฉย สบายออกมาเนี่ยฝากคิด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยศาลปกครองเดินมาไกลแล้วเมื่อไกลแล้วไปปรับอำนาจเขาเถอะครับท่านเหล่านี้เขาอยากทำงานให้บ้านเมืองเหมือนกัน
ครับ
เมื่อเมื่อเขียน
ไปเขียนกรอบให้มันชัดเจน
นะคนคนมีอำนาจตอนนั้น
ครับ
เขียนให้อำนาจเขาเยอะเขาต้องใช้อำนาจเยอะไปว่าเขาได้ไงศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันก็คนตอนนั้น คนตอนนั้น ไปเขียนอำนาจให้เขาเยอะเขาก็มีอำนาจทำในกรอบของเขาก็ไปว่าเขาไม่ได้เราก็ต้อง เขียนให้เขาใหม่สิครับโดย
ครับ
อ้างอิงอำนาจประชาชนท่านสสสวเนี่ยคือสภาแห่งนี้แหละครับไปปรับปรุงเขาสมัยให้ศักดิ์ให้สีให้เกียรติเขาอยู่ในระดับหนึ่งผมว่าหลายคนผู้พิพากษาศาลปกครองก็ดีผู้พิพากษาศาล รัฐธรรมนูญก็ดีคงมีความสุขอีกเยอะ